สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับวันที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ของโลกอสูร มีเวลาแว็บหนึ่งอยากจะแนะ เทคนิคหนึ่ง เป็นการประยุกต์ใช้สัญญาณเตือนนะครับ alarm ปกติจะต่อกับ speaker แต่ผมใช้ต่อกับไฟมาหลาย patch แล้ว เพราะผมรำคาญเสียงลำโพงไม่ค่อยชอบเสียงดังๆ นี่ก็บ้านอสูรหันมา บ้านที่อาสาธิตนี่คือยกระบบมาจาก The Great Octa ที่ Wasteland เอามาใส่บ้านเมืองของน้องบีบี มันจะเป็นยังไง เตือนยังไง มาดูกัน เรียบง่ายและใช้งานได้ โอเค ไปจักรยานแล้วกันใกล้ๆเนาะ นี่ ถ้ามีคนแปลกหน้าหรือซอมบี้เข้าใกล้เขตบ้านเกินระยะ เห็นไหม ไฟติด ถ้าเราอยู่ในห้องข้างบนห้องกระจก เราก็จะเห็นแสงสว่าง กลางคืน หรือซอมบี้มาบุก เราก็จะรู้ทิศได้โดยไม่หนวกหู ซึ่งทำไว้ทั้งสี่ทิศ ไปไปดูกัน โซนนี้จะไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยู่ประจำอยู่แล้วบนห้องกระจกชั้นสอง อาคารโมเดิร์นเนาะ แล้วถ้าซอมบี้เลี้ยวมาหรือคนแปลกหน้าไม่หวังดีเลี้ยวมา ดอมบ้านใกล้ๆติด เห็นไหม แต่นี้ผมตั้งเอาไว้ให้เห็นตัวเองด้วยเพื่อสาธิตนะครับ แล้วก็เห็นเพื่อนด้วย ตอนนี้ตั้งไว้หมด เดี๋ยวจะแนะนำการตั้งค่าอีกที ซึ่งก็เคยทำ แนะนำคลิป การตั้งค่า motion sensor ไว้แล้วเมื่อ สี่ ปีกว่าๆก่อน แต่ตอนนั้นเป็นโคโลนีที่สนามกีฬา นะ อันนั้นใช้กับป้อมปืนแล้วก็ประตูอัตโนมัติ ประตู power แล้วถ้าอ้อมมาทางนี้ล่ะ มีซอมบี้บุก ม็อบเกิดมาทางนี้ล่ะ ติดอีก เห็นไหม ไม่หนวกหู เราอยู่ชั้นสองที่ห้องกระจกนั่น อ่ะ ถอยมานิดนึง เห็นแสงชัดเจน หรือเราจะอยู่ใต้ดินหรือเก็บผักอยู่ พอเห็นแสงวาบแล้วก็แค่หันมาดู ไม่ต้องมีเสียงออดออดออดให้ปวดประสาทหู ผมจะไม่ค่อยชอบเสียงอะไรที่โหวกเวกดังๆ ก็เลยคิดระบบนี้ใช้มานานละ เราจะหน่วงเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเดี๋ยวจะอธิบาย ง่ายๆ ใช้ไฟไม่มากและไม่หนวกหู วนมาด้านนี้ ถ้ากลางคืนจะเห็นชัดกว่าแต่กลางวันก็เห็น เพราะมันจะมีแสง motion sensor เปิดสวิตช์ดังแก๊กด้วย เบาๆ นี่ก็ติด เห็นไหมครับ สว่างวาบ เราก็จะรู้ทิศทันทีเลย เฮ้ย มีพลแปลกหน้ามา มีซอมบี้มา มีศัตรูมาด้านไหน เราไปดูด้านในระบบกัน ง่ายๆ แค่ปรับประยุกต์เป็น EXPERT LiGHT ALARM ไม่หนวกหู ไฟสัญญาณส่องสว่าง เก็บก่อน เก็บก่อน ก็จะเป็นระบบไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งระบบบ้านผมคิดไว้นานแล้ว ทำฝังไว้ใต้ดินตลอด ตั้งแต่แพทเก่าๆ ก็โยงขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น motion คุม dart trap ถ้ามีหลุดขึ้นมาได้ในแปลงผักก็โอกาสน้อยมาก ก็จะมี dart trap ระดมยิง ป้องกันไม่ให้เข้ามาตัวบ้าน ก็จะมีทางสวิตช์นะ จากแหล่งกำเนิดไฟขึ้นมารีเลย์ ลูกถ้วย มาสวิตช์นี่คือสวิตช์ที่ใช้คุม อ่า motion sensor สำหรับ spotlight expert alarm แล้วก็ทางขึ้น ถ้าเราไม่อยากใช้เราปิดตรงนี้จบปิดหมด ถ้าเราใช้เราก็เปิด โอเค ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างกล้องไหนดี ตัวนี้แล้วกัน ใกล้ๆ นี้ควรจะมีตะแกรงบังนะ เผื่อนกขี้ใส่แตกได้ แต่ยังไม่ได้ทำ ขี้เกียจอ่ะนะอืม เปิดให้ดู ผมตั้งเป็น instant power relay คือเมื่อตรวจจับพบทำงานทันที power duration คือระยะเวลาทำงาน กล้องตัวอื่นผมจะตั้งเป็น สิบ วิ สาธิตให้ดูเลย คือเมื่อตรวจจับมันจะทำงานอยู่ สิบ วินาที โดยปกติ ตัวนี้คือ target self ปิดไป เห็นไหมขาวดำ อันที่สอง target ally ตรวจจับเพื่อนเราปิดไป เห็นไหมขาวดำ เอาไว้ใช้กับประตู ส่วนนี้คือ target stranger ของคนแปลกหน้า นี่คือ target zombie ตรวจจับซอมบี้ พวกนี้อธิบายไว้แล้วเมื่อ สามสี่ ปีกว่าๆก่อนในคลิป อ่า Stadium Colony อ่า Power Dog เคยลงในกลุ่ม Seven Days to Die Thailand Talk ด้วย เราต้องการให้ไฟตรวจจับและเตือนเราเฉพาะเมื่อมีคนแปลกหน้าและซอมบี้ กดตรงไหน กดตรงนี้ สว่างแล้วเห็นไหมครับ Highlight Target Stranger Target Zombies จบแล้ว ให้ทำงานทันที แล้วก็ปรับมุมกล้องเอา ต้องการกล้องจับขนาดไหน ก็คลิกซ้ายตรงนี้สำหรับคนที่ไม่เป็นนะ อันนี้เผื่อไว้ตั้ง motion sensor มันไม่ใช่กล้องวงจรปิด มันคือ motion sensor คือกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหว แต่หลายคนมักจะเรียกติดปากว่าวงจรปิด นี่เห็นไหมพอกลับมามันมีจุดแดงเลเซอร์เซนเซอร์ไว้เล็งตรวจจับการเคลื่อนไหว เราต้องการให้จับระยะไหนก็ตั้งแค่นี้ เลื่อนมาให้พอดีที่เราต้องการ แล้วก็ อี เอส ซี ออกเลย คราวนี้กล้องก็จะทำงานเมื่อตรวจจับทันที Instant และหน่วงเวลาให้พลังงานไว้ สิบ วินาที เมื่อพบซอมบี้ เออ ซอมบี้และคนแปลกหน้า ถ้าผมลงไปตอนนี้มันจะไม่สว่าง เพราะว่าเราให้ตั้งให้แค่คนแปลกหน้าและซอมบี้เนาะ ทีนี้จะตั้งกลับให้ตรวจจับตัวเองด้วยเพื่อสาธิต ก็มาคลิกให้มันสว่างไฮไลท์เหลืองที่ target self อ่ะ ทดสอบให้ดูอีกครั้ง เมื่อเห็นไหมกล้องตรวจจับพบสว่างทันที หน่วงเวลา สิบ วิออกมาแล้ว เห็นไหมครับ ขาวๆ ไฟสว่าง ดับแล้ว สิบ วินาที แล้วก็มีเวลาเห็นทันและรู้ โดยไม่ต้องหนวกหูกับเสียง speaker loud เสียงดัง ง่ายๆแค่นี้ครับ การปรับประยุกต์ใช้เกม Seven Days to Die ในเราประยุกต์ระบบได้หลากหลายมาก อยู่ที่ไอเดียการออกแบบดีไซน์ของเรา ไม่จำเป็นต้องตามใคร หาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเองให้เจอและสนุกกับเกม ลากันไปก่อนครับสำหรับทิปเทคนิคง่ายๆ Alarm Expert โดยใช้แสงแทนเสียงลำโพง May the force be with you ขอพลังอยู่คู่ท่าน สวัสดีครับ